กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับน้องนัดคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าพากำลังมายังบ้านนี่ มาเฮือนแม่น้องโพสีพี่น้องเอ้ย พากันมาเฮือนน้องโพสีพากำลังมายังเนาะบ้านนี้เนาะ มีเวียกมีงานยังเนาะบ้านนี้ ฮะ พากำลังมายัง ฮะ <laughs> มากินบักพร้าวว่าซั่น อ่าตัวพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ได้ มีแต่แบบว่ามากับบางบางทีกับละสาวบ่อยู่อะนะ ก็ไปไปมามาอยู่ดอกแต่ว่าบางทีมาละสาวบ่อยู่กับ กับบางทีมาแบบว่ามาบ่ดนเฮาก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเนาะ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพิ่นก็อยู่สองแม่ลูกเพิ่นคือเก่าแต่เฮาได้ยินข่าวแว่วๆอยู่สองสาวซุยเนาะ ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่สองสาวซุยพี่น้องเอ้ย ก็เลยต้อง มามาเบิ่งว่าเป็นจังใด เป็นอยู่จังใดเดี๋ยวนี้หรือแนวใด ได้ยินข่าวว่ามีผู้บ่าวว่าซั่น โธ่คือมาสนีแรงกว่าลูกแท้เนาะบัดนี้เนาะ มีผู้บ่าวว่าซั่น ผู้บ่าวก็บ้านนั้น บ้านอะไรหยังก็บ้านพ่อน้องกิ๊กกี้แก้มบุ๋มว่าซั่นเป็นปู่อะไรเนาะ ป้าโถไฟแรงไฟแรงกว่าลูกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไฟแรงกว่าลูกเลย แต่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มกับอันแม่น้อง ดำมาเนาะมาถามมาถามไทยฮะแหละ ไปมาจังใดเป็นอยู่จังใด ไปแนวใด <coughs> ก็อยากอยู่ได้ ป้าจีหนวด <laughs> เขาไปลุยอยู่ห้องน้ำก็จะพอ เดินเฮือนเพิ่นก็สิโล่งเนาะพี่น้องเนาะ โล่งเลย น้องโพซีปอยู่
ไปดี
<laughs>
มื้อนี้ก็มาบ้านแม่โพสี
แม่นป้ายกกันมาทางขยงเลยพี่น้องเอ้ยญาติพี่น้อง
ฮากะ ฮากะมารอบแรกเลยตั้งโดนตั้งนานแล้วพี่น้องเลย
แม่น
เพราะว่าก็เลยมา
อันนี้ก็คันว่าบ่เป็นหมาก็คือบ่บักทิ่มแล้วเนาะมันแบบว่า
ตะกี้มันก็เป็นอยู่หั่นน่ะหมากมัน
มันโล่งเลย มันมืดๆก็คือจังได๋บ่ฮู้ว่ะ อืมพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิขึ้นไปเทิงเฮือนเพิ่นก่อน น้องดำแล้วก็น้อง น้องนิ่มน้องนิ่มสบายดีปะลุงเดียวเร็ว น่ารักจังเลย สบายดีป่าลุง มาหลินจนค่ำพี่น้องเอ้ยมีเวียก
แดงแน่นี่นะ
เล็กน้อยเนาะ มีเวียกเล่นเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย ว่าเหตุอะไร อยู่บ้านน้องโพสีพี่น้อง เจหนวดรู้สึกว่าเจ้าน่ะจ่อยลงเลยเจ้าน่ะ
เท่าเก้าน้ำหนักนะ
น้ำหนักเท่าเก่าแต่ว่าโตน่ะจ่อยลงในเดือนนี้นะหน้ากะ
หาสิบเจ็ดกิโลนี่
หน้ากะลงคอกะลง
หาสิบเจ็ดกิโล
อดนอนบ่
ก็คือว่านอนอยู่
<laughs> คือว่านอนอยู่ซั่น อืม ป้าขี้ดินบ่น่ะนะขาวลักลานน่ะ
ควรไทย
เตาแต่ว่า
อืมควนเตาควนไผ
ขี้พุ่นแดงทางอันน่ะได้ทางเขาจะแลดลายหลดนะ
อื
เตาคือลายหน่วยได้อัน
ม คนมาคือหลายแท้เนาะพี่น้องบ้านนี้มานี่คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
พื้นที่เป็นเกิด
เป็นสิบนะ น้องโพซีบ่ฮู้ว่าไปไส เออไปตะอยากมะพร้าวเนาะละสาว สาว ไปตากะบาปตัวเองเนาะอยากเด้ สงสัยอยู่
เตรียมปลาสิสิบ่
เออ แม่น้องโพซีอยู่เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ย น้องโพซีน่ะบ่อยู่ไป ไปจ่ายเงินค่าเป็ดว่าซั่นมื้อก่อนนั้นเอาเป็ดมาว่าซั่น
เหมือนละอองอันภูเขาซื่อๆ
อืม
แบบตอนเช้ามีหมอกน้ำค้างเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็
โพดโพป้าด กี่ดินกี่ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
กลัวใหม่แล้วเนาะ
บ้านนอกบ้านนาเฮาบ่เป็นตามาเที่ยวดอกพี่น้อง บ่เป็นตามาเที่ยวเด้อบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย
เอ้า
ขี้ฝุ่นหลาย
เอ้า
ฝุ่นหลายโพดโพ
น้องยิ้มว่าไปบ้านนี้
โอ้เผาไปไวแท้
น้องเอ้ยน้องยิ้ม
เผาไปไวแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
ไปผูกงัว
ไปผูกเออไปโลดไปโลด
ดูลูกผมพูดเชือกนะ น้อง น้องยิ้มว่าไปไปแล้วได้บ้านนี้พี่น้อง
อืมไปไปว่าซั่น น้องอึ่งไปทางไหนก็
น้องอื่นอัน อับตัวอยู่เฮือน
อืม ที่ว่าเรื่องเพิ่นมีผู้บ่าวนั้นก็คือสิแม่นเรื่องจริงเลยเนาะพี่น้องเนาะคันบ่เรื่องจริงก็คือสิบ่กล้าเว้าออกจากช่องสาวซุยเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าถามเราตรงๆ <laughs> ก็ได้ยินแต่แว่วๆเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิเรื่องจริงนั่นแหละ มื้อนี้ก็เลยมาเยี่ยมมายามมาถามข่าวถามไถ่ถาม หยังอะไรพี่น้องแต่ว่าถามเรียบร้อยแล้วแหละพากันลงมาแล้วตอนนี้นะ
คนดังพี่น้อง
แม่น ลงมาสืบสวนแล้วสืบสวนแล้วสืบไปถึงในพู้นแหละ <laughs> แม่น
ถ้าเสร็จเงินค่าเป็ด เขาพากันกินเลี้ยงกันคืน
ถามเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถามอยู่หลังไมค์เนาะ มันก็คือเรื่องจริงใช่ไหมใช่ไหม
โดยโดย
<laughs> เรื่องจริงแต่ว่าเราบ่ได้ถามออกกันหน้าไมค์พี่น้องเอ้ยเราถามอยู่หลังไมค์ ก็คือเรื่องจริงที่ว่าเพิ่นมีผู้บ่าวแล้วเนาะอืมเรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้ก็เลย แบบญาติพี่น้องก็เลยมาถามไถ่แล้วก็ปรึกษาหารือเนาะว่า เป็นจังใดมาจังใดเป็นอะไรแน่ คือได้พบได้พ้อกันเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยฮู้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยฮู้ความจริงว่าเออมีผู้บ่าวจริงน้องแม่น้องภาษีไผแรงกว่าลูกสาวเด้อพี่น้องเอ้ย
น้องโพซีจะสำใด
<laughs> น้องภาษีจากทำใดแม่แม่ไฟแรงกว่าแสดงว่าแม่สวยกว่า
คือบ่ดังปานใดน้องโพซีเดียวนี้
<laughs> แม่น้องภาษีบ่ดังเลยเดี๋ยวนี้แม่ได้แม่มาระดับหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้ได้ แม่แม่แซงหน้าลูกได้เดี๋ยวนี้ได้ แม่แซงหน้าลูกสาวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เลยมา ดินนี่แหละ มาถามข่าวถามข่าวมาเยี่ยมมายามแหละเนาะ ปกติก็มีแต่ แบบว่าบ่ได้ยินข่าวดีอะนะได้ยินข่าวดีแหละก็เลยพากันมา มาเบิด
ปินมาทางนี้
มาเบิดสุขุสุคน อึ้งบ่ได้มานะมื้อนี้แสดงว่าบ่ได้อยู่
อยู่เฮือนอยู่ในเฮือน
โอ้บ่เห็น
อยู่หมองนอน
อืม เห็นนี่ก็บ่รอดเลยแหละไหนำสักบึ้มบึ้ม
ห้ำห้ำบ่มีให้บ่ลูก
เราอยากเข้าไปได้ยันให้ได้
ให้ให้
น้องนิ่ม คืออยากเมื่อไวแท้ เมื่อละอาบด้วยน้ำนะเด้อ บังคับอาบน้ำอยู่บ่แต่ละมื้อนะ ฮะ
อาจจะ
ฮะ
อาบดมือเด้
เพิ่นจ่อยเพิ่นน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่สมบูรณ์แบบเนาะจ่อยน้อย กะสิ บ่ได้คอยบริบัติภาษีนั่นแหละพ่อแม่ก็ได้ ยัง พี่น้องแบบว่า อันที่ว่าคือเฮาเว้าอะไรเนาะ ตกใจแฮงพี่น้องเอ้ย ตกใจแฮงคือ แม่ผู้ซีมี อันแบบว่าเปิดอยู่ช่องซาวซุยคือบ่แม่นคนนี้นะพี่น้อง แบบว่าอันนี้บัดมาแต่ไส มาถามแม่น้องผู้ซีเพราะว่าคนนี้กับผู้บ่าวว่าซั่น คนนี้กับผู้บ่าวว่าซั่น ตายเลยพี่น้องเอ้ย ตกใจคือสนีแรงแท้พี่น้อง อันนี้คนที่สองเลยนี่พี่น้องผู้บ่าว คนที่เปิดอยู่ซ่องซาวซุยนะอันนั้นคนหนึ่งอันนี้อีกคนใหม่พี่น้องเอ้ย อันนี้คนใหม่แล้วนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งสิซูมหน้าอายเบิ่ง ไกลๆ อันนี้คนใหม่พี่น้องเอ้ยนี่คนที่สองว่านางมีผู้บ่าวสองคนพี่น้อง นางมีผู้บ่าวสองคนว่าซั่น ตายเลยคือสนีแรงแท้นะ ลูกสาวตกกระป๋องเลยพี่น้องเอ้ยแม่แซงหน้า แม่แซงหน้าเลย คนอยู่ซ่องซาซุยไปอีกคนหนึ่งได้เลยนะ อันนี้ว่าบ้าน พี่สังจากบ้านยังแถวห้วยม่วงน้องโนเคียนว่าซั่น คนที่อยู่ซ่องซาซุยนั่นก็คือบ้านแม่น้องแก้มบุ๋มเนาะ
หายเลย
ป้าแสดงว่ามีสองคนพี่น้อง แม่ แม่ซาโพสี ไฟแรงขนาดเลย
จะไป
อืม เฮาสิขออยู่ไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าย่านเขาเจ้าแบบว่าอายกล้องหั้นนะเฮาก็บ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะ
จัก
โควิดไม่ได้เจ็บคอ
อันนี้ประคันเดียวๆลูก
เออมันมีโควิดแต่บอก
สายพันธุ์ใหม่บ่ การคนละหน้า
แม่ตอนนี้ ตอนนี้แม่น้องดำกับแม่น้องแก้มบุ๋มสัมภาษณ์พี่น้องเอ้ยว่ามาจากไส หากจริงอยู่บ่
เบิ่งมันผ่านอยู่บ่
มาจากไสหากจริงอยู่บ่หรือแนวใด ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มกับแม่น้องดำสัมภาษณ์
ย่านชุมเจ้าย่านเจ้ามาตัวละสาวคอย
ย่านสมเจ้ามาตัวละสาวคอยว่าซั่น
ย่านมาตัวลาว
งาม
มักบ่มักก็ให้บ่
พี่
อืมสิมาตัวบ่ได้นะสิมาตัวให้คายนั่นคายนี่ บ่ได้ได้เนาะ
อันนี้ก็บ่มีหยังเลยนี่นะ
ต่างคนต่างบ่มีหยังเลยแล้วนี่มาเบิ่งเพิ่งกัน
เพื่อนสั้นคือเห็นนี่แหละเนี่ย
โอ้อีกอย่างก็เขาเป็นแม่ยิงอยู่นำกันสองคน งอมเงียมงอมเงียมคือแน่นี่แหละนี่ เหตุได้ได้จ้ะ ท่านบ่มักบ่หักก็บ่ให้มาหาเราซะ เอามาลิ้นน้ำเล่าก็ยา เพราะว่าเราก็
หัวกันละโตสองโตคือเห็นนี่แหละ
เราก็อยาก เฮ็ดอยากสร้างแล้วแม่นบ่ผู้ชายก็บ่มียามหายามหน้ามากก็บ่หาผู้สิไถนาก็บ่มี
แต่ลูกแต่หลาน
มีแต่ลูกแต่หลานแน่นี่
ลูกหลานก็เพื่อสิมาฮอด
ลูกหลานก็เขาบ่มาเฮ็ดให้เนาะ
เพื่อจะมาฮอดเพื่อที่ใครทั้งคุณทั้งพี่
เจ้าว่าแนวใดสิพอเป็นพอไปอยู่บ่กับเราน่ะ
เออก็ว่า อ้ายก็น้องแล้วหาให้ก็ได้ไม่ได้
เอออ้ายบ่หาให้น่ะ
เออพี่ยันละแล้วผม
เราเคยมีลูกมีเมียบ่หรือว่าแนวใด
แล้วก็ไปเบิ่งอย่าง
มี
หรือว่า
เดียว
อยู่
มีอยู่
บ่เข้าใจกันเรา
ปากัน
เออ แต่ตอน
ลูกเขาก็ลื่นนี่จักได้
เราเป็นคนบ้านได้ซะ
น้องอีย่อ
คุณน้องน้องย่อ
เออ
พ่อแม่เขาตายเมื่อไรล่ะ เป็นเมียว่าเขาใหญ่คนคนว่าติดมาเขาก็บ่บ่มีนะ
อืม อืม
เลยเขาใจบ่ติดกันเลยเลยอ้ายเอามาอยู่นำนี่พี่นะ
อืม
เออพังว่านี่ฮะก็เลิกกัน
เลิกกันเลยสองปีนี่แหละ
สองปีนี้ เออแน่ยังบ่ฮอดสามปีเจ้าสิบ่คืนนะเมียเจ้าบ่ซะ
บ่เลยบ่ขึ้นเลย
<laughs>
เขาก็เอา
สามปีไปได้มันมีข่าว
เขาก็เอาใหม่เลยเขาก็
โอ้แบบว่าเราเคยมีเมียแล้วเนาะ
เขาเอาใหม่บ่
เออ
เออ
เขานะ
มีลูกมีเต้านำกันจักคนเมียเก่า
ขนาดว่าคอยสิเป็นเรื่องขนาดบ่
อืม
เออ
คุณก็ได้
ก็เบิ่งแล้วทางนี้ก็บ่มีหยังหั่นล่ะ
เป็นได้ละมักหักอยู่บ่
ว่าเรามาแล้ว
โม่เขากระจุกจ้ำ เป็นสีนี่
คุณบ่มีว่า
กระซุกไปเดี๋ยวลงมา
เรื่องจากบ่แม่นแล้ว
อืม
อ่า มามาตัวมายังเราได้
บ่บ่บ่ผิดบ่บ่เป็นบ่บ่บ่
หัวคุ้ยอันคุ้ยหัวกันละโตหั่นแหละหั่นน่ะนะ
คันจะมาอยู่นั่นนี่ก็เตือนเราหน่อยเด้อ <laughs> เจ้ามาเนี่ยก็เตือนเราแหน่ว่าไป
คันเจ้ามาก็จะบอกเราความดีหั้นแหล้วเจ้าก็เว้ากับเราหั้นแหล้วอีกอย่างก็คนเนาะ
เตือนแล้วแน่
อืม
สติอารมณ์ของคนมันบ่คือกันแต่ละคนน่ะ
อืม มันก็คือกันถ้าเฮาก็บ่ได้มากุมมาหุบเราดอกแต่ว่าเฮาก็สิบอกเนาะคันว่ามาตัวมายังเราก็บ่ให้มาก็ยาว ให้เบิ่งเราเจ้าสิรับได้บ่เจ้าสิอยู่ได้บ่แบบนี้
คันหลับได้จังมาอยู่คันหลับบ่ได้ก็บ่มาอยู่
อ่า ถ้ารับบ่ได้ก็บ่บ่ตัวเราก็ยาวว่ะ
เราแบบตรงๆแล้วละ
เราก็สิอยู่ไปแบบนี้แหละ
ตามลำพัง
อ่า
อยู่มาในกระจองสามปีเลยว่า
คันว่า
พยายามได้เนาะ เพื่อนลังเลยเนาะเฮาก็ซอยกันเฮ็ดกันหามันก็ใหญ่เองอ้ายเอ้ย
ทางนี้ก็พร้อมอยู่กันอัน
อืม
มาเห็นมาสร้างมาเมืองกันบ่
บ่คันว่ามาเฮ็ดมาสร้างเนาะความจริงใจต่อกันหั้นนะ
อืม
ก็บ่มีไผห้ามไผห่วงดอก
อืม
อืม
คันว่ามาหลอกมาต้มกันแนวนี้แล้วเราสิมีหยังนี่
ทางได้บ่ถือบ่ต้องก็ว่ากัน
ก็อีต้นเราหั้นแหละเราอยู่สองแม่ลูก
อืม ต้นเล่า
เราก็บ่มีหยังก็มีแต่เรือน
แม่นี่แหละนี่ลูกก็บ่เคยกระเทย
ทางได้บ่ถือบ่ต้องก็โอ้ย
กับไร่นาส่ำที่เห็นนี่แล้ว
ก็บอกกันซื่อๆ
บ่ได้ว่าหยังดอกเอื้อยน้องก็ได้เขาก็บ่ได้ว่า
มีแต่อยากถามไถ่อยากรู้การเป็นมาอิหยังนั่นแหล้วอยากรู้ว่าเออจริงจังต่อเพิ่นบ่ ก็บ่ได้ว่าหยังดอก
จริงจังอะบ่ได้ว่าหยัง
สิเอาบ่เอาก็แล้วแต่สองคนดอกเนาะหากอยากรู้การเป็นมาว่าเออจริงจังนำกันบ่หรือว่าแนวใด
อืม
มันคือตะเพ่งบ่ไหวเนาะ
เอาโลดแหล้ว
สิมาหลอกมาต้มกันนี่ก็ห่วยเนาะ ถูกเท่าใดแฮ่งสิถูกแฮ่งกะเต็กแหละ อีต้นสงสารเราหั้นแหละ
เฮ็ดหยังอยู่บ่พอร้อยปีจังนั้นเขาก็เอาไผจูดถิ่มซื่อๆ <laughs> สิมีลิกีหยัง
<laughs>
คนเฮาเนาะ
ที่นวัดเว้าคักขนาด
คันบ่แม่นเองแม่นแน่นก็บ่ได้มาเที่ยวมาเวียนบ่ได้เห็นกันเนาะ
อืม
แม่น
จังนั้นเขาไผจูดถิ่มซื่อๆ
ไปนำกันอันอยู่นำกันกันอย่าไปตีกันว่าแนวนั้นแนวนี้
เอาก็รักษาความดีเฮาก็รักษาความดีไว้ต่อมา
แม่น บ่ก่อนสิตีกันก็ตีตอนยังบ่ได้เอากันนี่แหละเนาะ บ่แม่นว่าเอากันไปแล้วสิไปตีกันมันบ่ได้อันนั้น คันว่าเออรับได้ก็จั่งเอารับบ่ได้แล้วก็อย่า
ตาเห็นนี่แหละเฮือนซ่านก็ได้
เอาไปแล้วผมมาตีบ่แม่นนะผมบ่ได้ใส่ไห้ไว้ มันใส่ไห้ยังว่ามันสิบ่เห็นว่าไห้นั่นไห้นี่
<laughs> แม่นอันนี้แบบว่าให้เห็นอยู่บ่
อืม
เพื่อนก็เบิดเท่านี้
เบิ่งอาการทำหยังเล่านะ
คนกัน
ต่างคนต่างทุกข์ว่าซั่นซะอ้าย
คนกันลับ คนกันลับมาเองคือแน่แล้วเนี่ย
ต่างคนต่างทุกข์เลยมันแบบว่าเบิ่งกันอาศัยกันเนาะ
เจ้าก็เตือนเขาเจ้าแน่เจ้าก็ได้ เจ้ามาก็ได้
จะว่าได้ๆซะ ต่างคนต่างบ่มีเนาะ ไผก็อยากอิงแหล้วเว้าต่างคนต่างบ่มีก็อยากหาหม้องส้นหม้องอิงนั่นแหล้ว ไปซอยกันเฮ็ดซอยกันหามันก็ได้เองแหละคนเฮาน่ะ
บ่แม่นว่า ลูกหลานว่าโอ้ยหาคนมีมีแต่ก็บ่ว่าอันนี้นะ
โอ้ยบ่เคยดอก
เฮาก็บ่ได้มี
เออ
แต่ขนาดซุมเรายังบ่เคยหาคนแบบนั้น
เฮา หากเว้า
แต่ซุมเฮาก็ยังบ่ได้
โอ้ยความทุกข์สิเว้าหยังได้ไผก็ได้
<laughs> ไผก็ทุกข์คือกัน
พ้อมาเบิดแล้วนะ
ถูกคือกัน หาเช้ากินค่ำคือกัน
แม่น
หาเช้ากินค่ำไปวันๆน่ะ
อืม
ทางนี้ก็ บัดยามหน้าแหละห้องลูกหลานทางนั้นมาไทยไห้ไทยหน้านะ
อืมคันเจ้ามาอยู่ก็อาศัยเจ้าหั่นแหละ
อืม ลูกหลานก็บ่ป้าดอก
คันมักคันหักก็ให้มาฮ้องมาขอหั่นแหละตามเฒ่าแก่เขาว่าหั่นแหละเนาะ
เนี่ยนะ
ลูกหลานก็เหาะมาเฮ็ดเวียกก็มาคือเก่านั่นแหละ
<laughs> คันยังบ่อยากกันเอาก็เบิ่งกันไปก่อนก็ได้
เออคันบ่อยากเอาก็เบิ่งกันไปว่า
อืม
เบิ่งก็เบิ่งก็ได้แน่นี่แหละนี่เราก็
เขาบ่ได้ผักง่าย
เบิ่งกันไปก่อนว่าเออ
ธรรมดาคนธรรมดาแบบนี้แหละ
รู้จักกันคักแล้วก็เออว่ามักฮักว่าจริงใจกันแท้ก็
แม่นมื้อนั่นน่ะ
มาหอมาขอเนาะ
เออ
อืม
ตามนั่นแหละ
มือไปนั่น
โอ้อันนี้ก็คล่อง
บ่มีไผห้าม
เจ้าว่าได้เจ้าสิพอเป็นพอไปอยู่บ่
บ่มีไผห้ามไผห่วงนะว่าแต่ว่าเออมักฮักจริงใจต่อกันน่ะเนาะ
พอเป็นพอไปอยู่บ่หรือว่าบ่งามกับเมียเก่าเจ้า
เต็มร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะที่เอาไว้
<laughs>
ที่งามที่กี่ไหลเพราะแต่น้ำใจยืมกันได้ก็พอ
เออบ่ตีงามตีขี้ร้ายแล้วว่ะ <laughs>
เออก็ดีคือกันก็ว่าได้เนาะ
อืม <laughs>
พอแต่ใจตรงกันวะ
อือฮึ
พี่น้อง มีผู้บ่าว
พอไปพอมาอยู่บ่เฮาก็เมื่อ
สองคนนะคะ
สาวบ้านไหนอะไรบ่
ตายเลยพี่น้องเอ้ยสนีแรงอะไรละสาวเนี่ย
ผู้สาวบ้านได้พยางงะงะแงะอยู่เนอะ
สาวบ้านน้องแต้
ผู้
มาน้องแต่พอลงที่พยางทางนี้
อันนี้คือ ผู้บ่าวอีกคนของเพิ่นเนาะที่ว่าบ่แม่นอยู่ซ่องสาวซุยเด้อพี่น้อง อันนี้อีกคนนี่คืออยู่ซ่องน้องนาดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
แต่ความเพื่อนลงไปปลูก
อืมหาทาแป้ง แต่สำหรับคลิปนี้น้องนาดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนาดเด้อพี่น้องสบายดี